และขอเจริญศรัทธาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ สำหรับกิจกรรมที่จะร่วมกันปฏิบัติในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวาระอันสำคัญ เป็นมงคลยิ่ง ที่เราท่านทั้งหลาย ที่เป็นพุทธศาสนิกชนชาวไทย จะได้ร่วมกันปฏิบัติที่เรียกว่า สวดมนต์ ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ นั่นก็คือโดยยึดหลัก ความคิดในทางพระพุทธศาสนาที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินชีวิต องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้ตรัสไว้ว่าการเริ่มต้นชีวิตก็เปรียบเสมือนกับการติดกระดุม เมื่อเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้อง เม็ดที่สองที่สามก็ถือว่าเป็นการถูกต้อง เช่นเดียวกัน ใน โอกาสหรือเทศกาล ปีเก่ากำลังจะหมดไป และปีใหม่กำลังจะมาเยือน เป็นการเปลี่ยนพศใหม่ เปลี่ยนพุทธศักราชใหม่
เรียกว่าญาติโยม ทุกท่านโชคดีนะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเจ้าวาด มีบัญชามาว่า ให้นิมนต์ผู้ช่วยเจ้าวาด <coughs> ทั้งหมด วัดพระเชตุพนนั้นมีผู้ช่วยเจ้าวาด29 รูปนะ มากที่สุดในประเทศไทยนะ บรรดาวัดทั้งหมด 40,000 กว่าวัด วัดพระเชตุพนนั้นมีผู้ช่วย 29 รูป เรียกว่าไม่มีวัดใดเท่าวัดโพธิ์ นะ วันนี้ นิมนต์พระราชาคณะสวดทั้งหมด
ครับก็ขอ กราบขอบคุณ พระเดชคุณพระ อุดรคณารักษ์นะครับที่ได้เมตตาได้ แจ้งกำหนดการและก็ประชาสัมพันธ์ในบางส่วน ให้ทุกท่านได้กรุณารับทราบนะครับ ซึ่งในขณะนี้ท่าน รองนายกรัฐมนตรี ประธานพิธีฝ่ายฆราวาสก็เดินทาง ใกล้มาจะถึงแล้วก็ มาที่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแห่งนี้เป็นวัดแรกนะครับ หลังจากนั้นท่านก็จะ นั่งที่รับรอง ท่านประธานได้กราบพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าวาด
อิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าจะไหว้ พระอังคารสเทวาเชิญเสด็จลงมา
นี้พร้อมแล้ว ขอกราบนมัสการพระเดชคุณพระเทพวีราภรณ์เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ได้เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขอกราบนิมนต์ครับ เพื่อบำเพ็ญบุญกิริยาร่วมกับองค์ประธานขอเชิญร่วมพิธีประนมมือกราบ
ธนู มังกรกุมมินต้องรักต้องจันทร์ต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้คุ้ม
ขอเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรี ได้จุดเทียนบูชา สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมาภิจิตรชิโนรสขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีถวายสักการะแด่องค์ประธานสงฆ์
พระเจ้าจะไหว้ พระพุทธเทวาเชิญเสด็จลงมา รักษา อายุข้าพเจ้าไว้ได้
และเรียนเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายวีระ โรจน์พจนารัตน์ ได้ถวายเครื่องสักการะแด่องค์ประธานสงฆ์
กรกฎ สิงห์กันตุล พิจิก ธนู มังกรกุมมินต้องรักต้องจันทร์ต้องพระเคราะห์
ในการนี้ขอเรียนเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายวีระโรจน์พจนรัตน์ได้กล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ พระเทพวีราภรณ์เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กราบเรียนพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกร รองนายกรัฐมนตรี ผู้แทนนายกรัฐมนตรี กระผมนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและผู้ร่วมงานทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระเทพวีราภรณ์เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลา
โสภควาข้าพเจ้าจะไหว้ พระเสาร์สเทวาเชิญเสด็จลงมา
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม สุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ อันจะเวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2559 นี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนมีจิตโสมนัส ปรารถนาถวายพระพรชัยมงคล และมีจิตสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์
ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ จึงพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคล ในโอกาสอันเป็นมงคลสมัย สุภวาระดิถีเถลิงศกใหม่ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระราชานุญาต ประกาศสมานฉันท์พร้อมเพรียงกัน เฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาล และประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่ประสบนิกรชาวไทยตลอดจิรัติกาลเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีจุดธูปเทียนบูชาเทวดานพเคราะห์
ต่อไปขอเชิญ ทุกท่าน ที่ได้มาร่วมพิธีในวันนี้ จะได้ประกอบพิธีบูชาเทพธิดานพเคราะห์สืบต่อไป ขอเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำบูชาพร้อมกันสืบต่อไปณบัดนี้ นะโมเม สัพพเทวานัง
สัพพเทวานัง
สัพพเคราะห์
สัพพเคราะห์
จะเทวานัง
จะเทวานัง
พระสุริยันจันทัง
พระสุริยันจันทัง
ปะมุญจถะ
ปะมุญจถะ
สสิภุมโม
สสิปุณโณ
จะเทวานัง
จะเทวานัง
พุทโธลาภัง
พุทโธลาภัง
พระวิสติ
จะวิจติ
ชีโว
ชีโว
สุโก
สุโข
จะมหาลาภัง
จะมหาลาภัง
โสโล
โสโล
ลาหุ
ลาหุ
เกตุ
เกตุ
จะมหาลาภัง
จะมหายาปัง
จะสัพพะทุกขัง
สัพพะทุกขัง
วินาศสันติ
วินาสันติ
สัพพะพยัง
สัพพะพยัง
วินาศสันติ
วินาสันติ
สัพพะโลคัง
สัพพะโรคัง
วินาศสันติ
วินาสันติ
สัพพะลาภัง
สัพพะราพัง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
บูชา
บูชา
เทพยดา
เทพยดา
ผู้ทรงอำนาจ
ผู้ทรงอำนาจ
อันศักดิ์สิทธิ์
อันศักดิ์สิทธิ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
เทพยดา
เทพยดา
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เจ้ากรุงพาลี
เจ้ากรุงพาลี
นางพระธรณี
นางพระธรณี
และแม่พระคงคา และเทพยดา
และเทพยดา
นพเคราะห์
นพเคราะห์
ทั้งเก้าพระองค์
ทั้งเก้าพระองค์
อาทิ
อาทิ
เทพยดาพระอาทิตย์
เทพยดาพระอาทิตย์
พระจันทร์
พระจันทร์
พระอังคาร พระพุธ พระเสาร์ พระพฤหัสบดี พระราหู พระศุกร์ พระเกตุ พร้อมทั้งบริวาร ทุกๆพระองค์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เสด็จมา รับเครื่องสักการะ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมนำมาบูชา ในวันนี้ เพื่อความสุขสวัสดี เพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อความสุขความเจริญ
ความสุขความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอเทพยดาทุกๆพระองค์
ขอเทพยดาทุกๆพระองค์
ดังกล่าวแล้วนั้น
ดังกล่าวแล้วนั้น
จงได้โปรดเมตตา
ตา
เสด็จมา
เสด็จมา
รับเครื่องสักการะ
รับเครื่องสักการะ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และประสิทธิ์ประสาทพร
และประสิทธิ์ประสาทพร
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงปราศจากทุกโศกโรคภัย
จงปราศจากทุกโศกโรคภัย
อันตรายทั้งหลายทั้งปวง
อันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้มีความสุขความเจริญ